สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family ยังแข่งบอลเป็นวันที่สองอยู่นะคะ วันนี้เป็นวันที่จะได้เข้าชิงชนะเลิศ
จับดิพี่ ตัดทำไมเล่า ตัวบอล
เร็วบอลเร็ว
บอลแข็งไว้นี่หน่อยตัวตัวเดนต่างหน่อยลูกเร็ว ไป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 
สุดยอด
ไปแล้วแล้ว เดินหาบอล ไปตัวหลังกับตัวเฮ้ย เริ่มต้นเอา ให้ถึง บอล บอลช่วยไล่ก่อนลูก ตัวหลังก่อนเสีย เดินเดินเดิน เอา ไปไปไปยาว
เข้าข้างหลัง หรือเข้าข้างหน้าวะ เข้าข้างหน้านี่ว่า อ้าวเรานำ
ประเด็นตัวไหนประเด็น อย่าให้เลี้ยง
อุ้ย แต่ส่งลูกกันสวยมากเมื่อกี้
เริ่มเวลาสิบโมงครึ่งนะคะเตรียมตัวด้วยนะคะรุ่น ยู แปด
ตัวตัว
เบอร์บางโกนะคะเตรียมตัวรายงานตัวด้วยนะคะรุ่น ยู สิบเอ็ดค่ะ
แมตช์นี้เอ่อ อีกชุดหนึ่งลงนะคะ ไม่ได้เป็นชุดโบ๊ทน้องบูมน้องเพชรเนาะแต่เบสเดี๋ยวเบสจะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆ
ต่อเลยต่อเลย
ผูกเชือกให้กันด้วยน่ารัก เข้าอ่ะ
เดินเดินสกินพี่เสาสองพี่
พอเปิดพอ สายเอา
ไปไป เดินเดิน
ง่ายง่ายไปตามถึง
ไปลูก
เปิดดูบล็อกหน้าเยี่ยม
ง่ายง่าย
วีวีวีดูมองคนด้วย
ไม่โดนไม่โดนดีมาก
อุ้ย
ก้าวก้าวต่อเลย
ไหนขึ้น ได้ได้
ได้ก่อน
สามแล้วเก้า
ไอ้ไอ้จีนน่ะจีนจีนมาเล่นตรงบน
อุ้ยอุ้ย
พี่เฟิร์สเวท เล่นเปิดยืนต่ำของเขาสิลูกเปิดหนูจะเดินไปไหนอ่ะ
หลังลายให้ทางไม่ได้ให้เดินสูง
เล่นคืน
ใช่ไหม
เวทเอาไป
กด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วีไม่ไปนั่นแหละวี ไอ้วินเดินเดิน เออ ให้เขาลำบากให้เขาเปิดบอลลำบากหน่อย ไอ้แม่เข้าพยายามหน่อย เอาเอา จะไปตรงลง เอา
เอาเอาไปเลย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เบิร์ดเบิร์ดยังไงเอาอยู่
อย่านอนอย่านอน
เดินเดินเลยเดินเลย
วน
ไปไปเดินเลยเดินเลยไป
เป็น
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ย
กินอย่างงอย่างง
ไป
ทำหน้าที่หน่อย นี่บอกไม่ฟังเลย มาไปเลย
มาเวรถ หมดครึ่งแรก
จะหลบนะ นั่นแหละ ชิดเลยชิดเลยชิดเลย
เปลี่ยนทาง ไปเลย ไปเลย เอา
บ้าตรงนี้เองเขาเล่นง่ายไปเปล่าป้า
เอานะเอานะแม่เอา
ไปไป
ไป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 มากไปมากไป ได้นะได้นะได้นะโอเคเร็วเร็วมาเร็วนะ
เพชรแล้วเพชร
ไปไปไปให้
อย่าจ้องอย่ามองอย่ามอง
เล่นมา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 ไป
เล่นมา เล่นมา
เจ้าของรถ
สวย
ไปเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ไป
เดินนะ
ไปเร็ว
ไม่รีบไม่รีบนะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปเก็บเล่นเก็บเล่นเก็บเล่น เล่น เอาโอเคเอาโอเค
เอาเป็นก้อนเลย ว้า เข้าปะ เข้า เย้ น้องบูไปเลยค่ะ เย้
พี่ไปทำไมพี่แก้วอยู่พี่ตั้มนะครับ อยู่ร้านครีมโมสปอร์ตนะครับผม
ไปดิไหนพาไปดิพี่ตั้มคนไหน
แล้วก็ มันคือคาเดน
คาเนซ่า
นี่ไงพี่ตั้มนี่ไง
คาเนซ่าคาเนซ่า
คาเนซ่า
<laughs> พี่ตั้มให้อะไรวันนี้เด็กๆทีมเมืองทอง
ให้ถุงเท้าคำเหม็นมากเลย
ให้ถุงเท้ายังไม่ได้ให้แกะเลยจะเหม็นได้ไง
ให้เลย อ่าไปไปอ่า
พวกผมพดเอานี้
อ่าเอาเอาเลยเลยเร็ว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 
ครับ
พอเปล่าพอ
อ๋อใจดีมาก
ไม่พอก็ไปซื้อเอานะ
ไม่พอ
พอยังเสร็จแล้วมาถ่ายรูปกัน อันนี้พี่ให้ตั้งหากพี่ให้โบทตั้งหากใส่ยังปะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเอาไปตั้งหากเอสสามอันนี้ถุงเท้ากันลื่นระวังเตะบอลจะได้ไม่ลื่น แล้วสลับแข้งอีกอันหนึ่ง
โหทำไมโบทได้เยอะอะ
บอส พ่อ
ไม่รู้
พ่อพ่อสั่งไว้
ใส่ปุ๊บ
แพ้ยังแพ้ยัง
ใส่ปุ๊บชนะปั๊บ
ชนะแพ้ไปยัง
เกือบแพ้ด้วย
เออ
<laughs> ใส่ปุ๊บชนะปั๊บ
จะถ่ายรูปกันได้ครับ
โอเคค่ะ
ไปแล้วหมดประโยชน์แล้วน้องแทนไม่ถ่ายแล้วน้อง
เอาเนสไปไหนอะ
เดี๋ยวถ่ายเอ้ยถ่ายน้องคนนึงเลยถ่ายน้องเดี๋ยวเดี๋ยวลบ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 กันดาราเข้ามา